สวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดี
สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดี
สวัสดีครับคุณป้าบังออนครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
ค่ะมื้อนี้มาติดตามแนวทางความฝันกับป้าบังออนอีกคือเก่าเนาะได้ยินว่าป้าบังออนนี่ฝันอีกแล้วว่าซั่นฝันว่าจังไดเว้าให้ฟังแหน่คุณป้า
จ้า ก็คิดว่าฝันดีเนาะ ฝันว่าย่าเฒ่านั่นเพิ่นมา แล้วเพิ่นก็พาไปเที่ยว ไปเที่ยวชมตลาดนั่นล่ะ
เสียงดังๆจังหน่อยด้วยครับคุณป้าบังออนครับ
บัดนี้ เพิ่นพาไปเที่ยวตลาดก็เลยย่างเลาะไปตลาดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มีแม่ค้าหลายอยู่ดอกเพิ่นขายของ ย่างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยบัดทีนี้มีแต่เพิ่นใส่ชุดดำ คนนั่น คนที่ขายของในตลาดนั่น ข้อยก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งอยู่ เพิ่นก็ว่า เอา อันนั้นอันนี้บ่จ้า เพิ่นก็ถามเนาะ บ่จ้า แนมเบิ่งของเพิ่นน่ะมีแต่แดงแดงดำดำ เจ้าของก็ย้านคือกันแหล้ว บัดแนมไปแนมมาย่าน่ะพาไปเที่ยว บัดนี้ก็บ่กล้าเอาของนำเพิ่นดอก เพิ่นก็พาเลาะไปเรื่อยเรื่อยคือจั่งมีคลองมีสระมีหยังล่ะ บัดนี้ข้อยก็แนมเบิ่งแนมเบิ่ง เพิ่นก็ เพิ่นก็เลย อั่น บ่เอาอีหลีบ่นี่ ก็อยากได้อยู่จ้า แต่ว่าหั้นบ่กล้ากินแหล้วของเจ้านี่ มันเป็นจั่งใดข้อยก็บ่เคยเห็น ยิ้มมามีแต่คนแขวดำดำ
อืม คนแม่ค้านั่น
แม่ค้ามีแต่แขวดำดำแซวอยู่ ข้อยก็คิดย้าน เอ้า ย้านก็ย้านล่ะข้อยว่า ข้อยขอถามเจ้าแหน่ ข้อยก็เลยว่า
ครับ
ข้อยทั้งย้านนี่ล่ะ ย้านก็ช่างขอถามเลยล่ะ เอ้า ข้อยถามแหน่เลขสิออกจั่งใดข้อยว่า <laughs> ก็ตัดสินใจถามเลยล่ะทั้งย้าน
<laughs>
เพิ่นก็ยิ้มใส่ทั้งแขวก็ดำปื้อปื้ออยู่ เอ้า ถามเลยล่ะ บอกข้อยแหน่เร็วเร็วแหน่ข้อยว่า เพิ่นก็ เอาไปติล่ะเพิ่นว่า สี่สามสามเอาไปเลยเพิ่นว่า
สี่สามสาม
แม่นจ้ะ
อืม
ย่าเฒ่านั่นก็จักพาข้อยไปไว้แล้วก็จักไปทางใด แล้วเพิ่นก็ว่าให้ท่าอยู่นี่ล่ะจักคราวเพิ่นว่า เจ้าของก็ทั้งย้านทั้งถามเลข บัดผู้หนึ่งมาอีก ผู้หนึ่งมาอีกก็แม่นอยู่บ่เพิ่นว่า เจ้าคือบอกหลานไปจั่งซั้นเพิ่นว่า เอ้า แม่นอยู่เพิ่นว่า ข้อยว่านี่มันสี่ศูนย์เดะเพิ่นว่า อั่น อีกผู้หนึ่งนั่นมานำหมู่ผี
เพิ่น
ผีนำกันนั่นล่ะเพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าแย้งกัน
เพิ่นเว้าแย้งกันเว้าเพิ่นว่า
อืม
สี่ศูนย์เดะนี่เพิ่นว่า เจ้าก็บอกหลานว่าตัวนั้น ก็ข้อยก็ว่าตัวนี้ เจ้าก็ว่าตัวนี้ เพิ่นก็เถียงกันอยู่ โอ๊ยข้อยใจสิขาดเดะข้อยว่า
อืม
ข้อยย้านเจ้าบ่ต้องย้านดอกเพิ่นว่า บ่ต้องย้านเพิ่นว่า ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ย่าเพิ่นพามานั่น พามาเอาโชคเอาลาภเพิ่นว่า ความหมายเพิ่นนั่นนะ ย่าเพิ่นพาไป เพิ่นก็เลยว่า
อืม
อั่น ไปติล่ะเพิ่นว่า อีหล่าเมือเพิ่นว่า ย่าสิพาเมือเพิ่นว่า
ย่าเพิ่นเคยไปขายของอยู่ตลาดบ่ครับหรือจั่งใดพาไป
เพิ่นก็ไปอยู่สมัยโบราณนะย่าน่ะเพิ่น
เอ้าเว้าอยู่นี่ย่าเพิ่นเสียแล้วบ่ครับ
เสียแล้ว
โอ
เพิ่นเพิ่นเป็นคน
้
เป็น
เป็นผี
เป็นจั่งใดล่ะเป็นผีแล้วที่เพิ่
ค่ะ
อื
นพาไป แต่เพิ่นก็หลบพามาส่งอยู่เรือนคือเก่า
ม
โอ้ครับครับ
เพราะว่า
เพิ่นพาไปเอาเลขแล้วเนาะครับ
เพิ่นพาไปเอาเลข
ครับ
อื
แต่เจ้าของผั้นย้าน
ม
แต่ว่าย้านก็กัดแข้วถาม
ค่ะ
ครับ
กัดแขวถามกัดแขวไปนำเพิ่น
ถาม กัดแข้วไปนำเพิ่
ตัดสินใจตัดสิน
ค่ะ
นทั้งย้านตัดสินใจถามเพิ่น
ใจไปเลย ครับ
เพิ่นก็บอกมาจั่งซั้น
ค่ะ
อืม
ก็
เว้าง่ายๆถามเลขกับผีเนาะ
ครับผม
ถามเลขกับผีนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
อันบาดนี้คุณป้าบังออนนี่ผมผมยินข่าวว่าเป็นเชื้อสายพญานาคเนาะครับเนาะเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
จ้า จ้า ก็ ก็ไปอั่นนับถือคือกัน
นับถือนับถือพญานาค
โอ้นับถือเพิ่นเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
จ้า
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่เพิ่นมาบอกยังครับพญานาคนี่ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ทันมาหาดอกงวดนี้ แต่ว่าย่าเพิ่นมี
เพิ่นบ่ทันมา
ก็คือมีย่ามา มา มาหานำคือกัน
โอ้ยมีย่ามาหาอยู่
แต่ย่านี่ก็ เพิ่นก็อยู่นำเครือข่ายอันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ครับ
อื
อื้อ จั่งซั้นล่ะ
ม
คันผู้หนึ่งบ่มาก็ผู้หนึ่งมาจั่งซี้
อ๋อ
ครับครับครับ
เพิ่นสิมาหาแบบนี้
เพิ่นมาหาอยู่งวดนี้ก็มาหาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าเพิ่นพาไปเอา
ครับผม
เพิ่นพาไปเอาจ้า
เพราะว่าที่คนบอกกันป้าบังออนนี่ก็บ่แม่นคน
บ่แม่นคน เพิ่นเป็นผีผีย่า
อื
ค่ะ
ม
ผีย่าเฒ่าเดะ เพิ่นพาไปนั่น
อื ม ผีย่าเฒ่าเนาะ
เพิ่นพาไปเอาเลขเอาเบอร์นั่น
อื
ค่ะ
ม
เพิ่นก็ ก็คิดว่าคือสิโชคดีอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นฝันดีอยู่
ฝันดีแนวใดครับผม
ก็ฝันดีก็คือได้เพิ่นให้เลขมาเลยติ
โอ้บ่
อืมถาม
เพิ่นบ่ได้ให้แปลบ่ให้ปริศนาคือคุเทื่อ
ครับ
ถามเพิ่นก็ให้เลย
ถามเพิ่นก็ให้
อืมเนาะ
อืม ครับ ครับผม เอฟ ซี เนาะตัวเลขของป่าบังออนครับไปเอาเลขมากับผีครับผียาพาไปเอาเลขครับเป็นตัวเลขสี่สามสาม สี่สามสามครับเลขสองตัวนี่ก็คือสี่สิบเนาะครับเนาะแล้วก็นอนไปอีกครับฝันว่าฝันเห็นรถสิบล้อครับ เอฟ ซี ฝันเห็นรถสิบล้อครับทะเบียนรถนั่นก็คือสองศูนย์สาม สองศูนย์สามครับเนาะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับป่าบังออนครับ เอฟ ซี สี่สามสามกับตัดเลนครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับสามศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์สองครับ เอฟ ซี ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ